มายันต้องรอฉันอยู่แน่ๆฉันจะต้องไปหาเขาให้ได้
กุญจันเธอจะไปไหนน่ะลาจิฟกำลังจะประกาศเล่นเกมอยู่เลย
คุณคะเดี๋ยวฉันมานะคะฉันต้องไปโทรศัพท์ที่ PCO
PCO นั่นน่ะเหรอโอ้
ค่ะ
PCO เครื่องนั้นเสียนะฉันเพิ่งไปมา ไว้ค่อยโทรเธอฉันแน่ใจว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญตอนนี้ต้องมาเล่นเกมกับฉันก่อนนะ
คือว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่ เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านมาเปลี่ยนแปลงน้องชายของพี่อะ
ไม่หรอกน้อง ขอร้องละเราจะคุยเรื่องนี้กันแต่ไม่ใช่ที่นี่ ไว้วันอื่นเวลาอื่น
เฮ้ยก็ได้พี่ไม่ใช่ตอนนี้แต่เราจะคุยกันที่ไหนพี่ก็บอกมาแล้วกันนะ แต่ขอร้องเราจะต้องอยู่ใต้หลังคาเดียวกันนะพี่
ครูกับนักศึกษาไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยหรือยัง
วิหาร
เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากออกมาทุกคนกำลังเตรียมแข่งชักเกยอร์กันแล้วพวกเขากำลังรอคุณอยู่นะ
<laughs> โอ้เยี่ยม
งั้นไปเถอะไปเร็ว
<laughs>
ราจีฟฉันละเซ็งคุณจริงๆเลย
เซ็งผมเหรอทำไมอ่ะ
คุณปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวตั้งแต่เช้าเพื่อไปหมู่บ้านงานฝีมือเหรอ
ไม่คือผมต้อง แสดงว่า ราชดาไม่ได้ไปตามอนุชกา
เป็นอะไรไปรัชนาคิดอะไรอยู่เหรอ
ฮะ คือ เมื่อกี้เธอถามฉันว่าหัวใจของฉัน เต้น เพื่อใครบางคน ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ใช่ไหมะ
เฮ้ยใช่ฉันถามมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะฮะ
เมื่อกี้ มันเกิดขึ้นเมื่อ2 ชั่วโมงก่อน
อะไรนะ ที่นี่ในค่ายน่ะเหรอ
อืม
เฮ้ยรัชนาอย่าฆ่าฉันด้วยความสงสัยสิบอกมา
คือ ตอนที่ฉันนั่งอยู่ข้างๆโค้ชราจีฟจากนั้น
อะไรนะ นี่เธอตกหลุมรักโค้ชลาจิ๊บอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ วู้
ฮะ
รัชนากาศกำลังจะมีความรักวู้ฮู้วู้ ว้า
เงียบเงียบชยา
ว
ฉันไม่อยากทั้งโลกรู้เรื่องนี้เธอมันบ้า
นี่เธอปิดบังเรื่องที่พิเศษสุดกับฉันงั้นเหรอกับเพื่อนรักของเธอเนี่ยนะเธอจะหลอกลวงฉันใช่ไหมเอาล่ะบอกมาเลยเธอตกหลุมรักเมื่อไหร่บอกมาให้ละเอียดยิบเลยนะ <laughs> เวลาสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบอกมาให้ละเอียดยิบเลยบอกฉันมาสิ <laughs> บอกมา
ถึงฉันจะไม่รู้ว่า มันเกิดขึ้นยังไง แต่ฉันรู้สึกประหลาดใจมาก
แล้วความรักก็ลอยอยู่ในอากาศว้าวสุดยอดเลยสุดยอดที่รักมานี่มา
อืม
นี่ ลาลาลาชนะวิเศษไปเลยเธอวิเศษที่สุดเลยละชนะ
เธอบ้าไปแล้ว
<laughs> ทีนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงทิ้งคุณอนุชิกาไว้ที่ค่ายกำจัดตัวก่อกวนอย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะเธอเนี่ยมันดีมากๆเลยสุดยอดเลยล่ะ <laughs>
แต่ชยาเธอรู้ได้ยังไงอะ
เพราะว่าฉันอยู่ข้างๆเต็นท์เธอยังไงล่ะ
ฉันไม่มีทางเลือกเธอเกาะโค้ชราจีฟตลอดเวลายังกับปลิงเลยอะ
แล้วเห็นเสื้อผ้าของเธอไหมล่ะเธอไม่อายหรือทำตัวไม่เหมาะสมเปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยมันเกินไปอ่ะต่อหน้าพวกผู้ชายแบบนั้น โอ้ยหนุ่มๆโอ้ยโอ้ลาจีฟโอ้อาราจีฟโอ้พระเจ้าเธอทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
ฉันทนดูเธอไม่ได้จริงๆอะ
รัชนาแต่มีปัญหานะ
อะไร
เธอมั่นแล้ว ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นแล้วอะเหมือนในหนังเลยอะความกดดันทางสังคมก็อีกเรื่องส่วนความรักก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ความรักสำคัญที่สุดสำหรับเราเลย ถ้าความรักของเธอคือรักแท้ก็คอยดูมันจะดึงโค้ชลาจิฟมาหาเธอเหมือนแม่เหล็กเลยล่ะ เพราะอย่างนี้ไงก็ปล่อยหัวใจให้เต้นไปสิ